โอเค <coughs> วันนี้พูดบ่อยไม่ได้เพราะว่าเจ็บคออยู่ วันนี้เราก็จะเข้าไปเล่นกับคนนี้เลย เนี่ยคนเนี้ยที่กำลังเล่นเมืองบรูคเฮเว่นอยู่ นี่ คนนี้เลย <laughs> เนี่ยคนนี้เป็นลูกสาวของฉันนะกาป๋อม แต่ว่า <laughs> เมียหายไปไหนก็ไม่รู้ เมียกูหาย แล้วก็ได้อัปเดตเป็นวันคริสต์มาสแล้วเด้อ เย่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 สำหรับใครที่จะเข้าไปเล่นในแบบนี้นะ คือมันมีการอัปเดตใหม่นะ ขอดูก่อนว่ามันมีชุดอะไรมาเพิ่มบ้าง โอ้ย เดี๋ยว เกะกะอย่างนี่ โอ้ย เกะกะไปหมดแล้ว โอเค ไว้บนหัวแล้วกัน โอเค มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ มีแค่น่าจะเป็นหมวก นี่ไงคริสต์มาสมาแล้วเด้อ แต่ว่าทำไมมันเป็นสีอันเนี้ยนี่ยังไงทำไมเป็นสีนี้อ่ะทำไมไม่มีสีอื่น นี่ไง มีสีอื่นด้วย แต่ว่า ผมข่อยอย่างนี้ผมข่อย โอ้โห ผมบางหมดเลยอ่ะ ช่างมันใส่สีเขียวก็ได้วะ ใส่สีเขียว <laughs> ทุยใส่สีเขียวก็ได้วะ เน้นพิมพ์ก่อนเขาชื่อมารีนะแค่พิมพ์มันเนี้ย <coughs> เขาก็รู้แต่บางครั้งเขาก็จะไม่รู้อะไม่รู้ว่าเราพิมพ์มา <laughs> ก็งงเหมือนกันแหละ ซึ่งเขาชอบเล่นแบบแต่ก่อนเขาชอบเล่นกับผมเนี่ย ชอบเล่นกับผม ชอบเล่นกับพ่อแม่ แต่ว่าช่วงนี้ปกก็ไม่รู้เมียหายไปไหนก็ไม่รู้ แล้วก็เลยแบบช่วงโตๆนี่แหละ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่ขึ้นไปบนสุดได้เลยเหรอ โอ้โห แล้วน้ำพุหายไปไหนวะเนี่ย น้ำพุน่าจะอยู่ใต้นั่นแหละเอ้ย ไปละ เขียนชื่อด้วยว่าสตีฟ <laughs> ผมไม่ใช่สิ ผมชื่อสตีฟมาเฉลยในเกมนี้นี่แหละ ชื่อสตีฟเพราะว่าในชีวิตจริงอ่ะพ่อผมชอบพ่อผมตั้งชื่อว่าสตีฟไงเพราะว่าเขาชอบเล่น Minecraft ตอนเด็กๆ แล้วก็ขนาดโตยังเล่นเลยนะ เออจริงอ่ะ เออ ติด อะ อิหยังอะ อ๋อ เขียนชื่อด้วยว่าป๊าของมะลิ เพราะว่าจะได้รู้ไง เอาเขียนจุดเพิ่มอีกทำไมวะ เอ้า อิหยัง คำเตือนนะ เกมนี้ไม่สิ อิหยังอะ ลืมไปหมดแล้ว เพราะว่าเบลอๆเพิ่งตื่นนอน คำเตือนเกม <laughs> ทุย คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบนะครับ ชึบ เอาอหย่าง มีแปลภาษาด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเขียนน่ะ ต้องเขียน0จุดกับจุดศูนย์ถ้าจะเขียนชื่อยาวๆนะ เอออยู่ไหนนี่ ขอพิมพ์ใหม่ ยังไม่ได้อ่านเลย เดี๋ยว เฮ้ย ตกใจหมด มีต้นคริสต์มาสตรงนี้ได้ไงอะเอียงอะ แต่ลูกคุยเฮีย เอ้า ทะลุเฉยเอียง What the fuck เออ วันนี้วันเสาร์ใช่ไหมโอเค วันนั้นคือพี่จะบอกว่าพี่ลืมไปว่า พี่ไม่ได้อายุ12นี่12นะพี่อายุประมาณ11แหละ อายุ11อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ไหนวะ ไปไหนวะ เดี๋ยว เอียงอะ หึ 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 เอ้าสงสัยที่หิมะตกอะเพราะว่ามันแบบนั่น พิมพ์มาแค่เดียว ทำไมเออ เออ เฮ้ย ขึ้นได้ไงวะ อยู่ไหน กว่าจะเห็นกูเนี่ยกว่าจะเห็นชื่อกูเฮีย นี่ บ้าน24อ๋อ รู้แล้ว คราวนี้คือเราจะไม่วาร์ปไปแล้วนะ เพราะว่าปกติเราชอบวาร์ปไง แต่เราขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยจ้า หรือว่าจักรยานดีวะ อะไรอะ รถสกีเหรอ มันนี่ไง รถเพิ่มมา มีรถเพิ่มเข้ามาด้วยเฮียเพิ่งเห็น แต่ว่าหิมะมันยังไม่ตกเลยเด้อ แล้วมันขี่ได้เหรอ ขี่ได้เหรอวะ ขี่ได้ <laughs> ขี่ได้ไงวะ ขี่รถขึ้นสกีไปเลยจ้า พูด รุ่น ทำไมอยู่บ้าน24อะ แล้วทำไมเขาเขียนเป็นแบบ ภาษาเนี้ย อะไรเนี่ย ลงมาหน่อย อย่างนะ พูดจะพิมพ์ว่ามาลิเฮีย <coughs> ไงอยู่ไหนเข้ามาหน่อย เป็นบ้าไอศครีมชัดๆอะไรเนี่ย มัน เหมือนอะไรสักอย่าง แม่เลย เออประตูมันก็เข้าได้อยู่นะแต่ขี้เกียจ โอ้ย <coughs> แคสเกมนะถ้าเกิด โอเค อันหน้าก็จะไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวความจำเต็ม ความจำไม่พอ <sighs> เหลืออีกกี่ครั้ง ตรงนั้นมันก็ลงรถ ตรงนั้นก็ลงรถงงและมันมีสองโรงรถเหรอวะ ถ้ามันมีสองโรงรถวะ งงอะ งงเฉย ยืนเดินไปเดินมาตรงนี้นี่แหละเงียบ เงานั่นแล้ว เดินไปเดินมานี่แหละ เดินไปเดินมา เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเดินมาเพื่อ พิมพ์บางอย่างไม่ค่อยเป็นนะ วีวิท <laughs> ซานต้า แต่ทำไมมันไม่มีชุดวะงงเลย งงเฉย มันไม่มีทรงผมเพิ่มเข้ามาเลยแต่อันอื่นมันเพิ่มมานะ เฮ้ย <laughs> มีหนวดเข้ามาด้วยโอ้โหกลายเป็นซานต้าเลยตู กลายเป็นซานต้าเลยกู เนี่ย ยังนะ เฮ้ย นี่เฮ้ยอะไรโอ้โหหน้ากาก อย่างใส่หน้ากากดีกว่า ดูตลกดีนะ ดูตลกอะ <laughs> หน้ากากคุกกี้อย่างเนี้ย ถอดออกดีกว่า งำ อึ๊บ กระเป๋ามีไหม ตกใจหมด เฮ้ย เอว แต่ไม่ใส่ดีกว่าอะไรอะ ว้าวมันเหมือนในนั้นแหละ ขอใส่ที่มันเป็นคริสต์มาสให้หมดแล้วกัน นี่ นี่ไง มาลี แต่งตัวเป็นธีมซานต้ากันแต่งตัวเป็นธีมซานต้า แต่งตัวเป็นซานต้ากัน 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 เนี่ย โอเคไหมอ่ะ ล้อเล่นแปะป้าแต่งคนเดียว ล้อเล่นนะฮะ <laughs> ชอบแกล้ง ชอบแกล้ง ได้ของขวัญแล้วค่ะ ยังไง What the fuck หวัดดี เออ เดี๋ยว กดผิดเด้อ ไง เอาไป ได้อยู่แล้ว ดูไม่ใน ดูไม่ใน โลกการเนี่ย ลุงก่อนเนี่ย อะไร เนี่ย โอเค เออ มีอุปกรณ์อะไรเกี่ยวกับคริสต์มาสหรือทุย คริสต์มาสไหมเนี่ย ก็มีแค่กล่องของขวัญนี่แหละคือคริสต์มาสนั่นแหละ ใครมันอะไรอยู่ โอเคครับ แค่สกีนี่แหละ เงา ปึ๊บปึ๊บ เอียงไง เอ้ย เนี่ย ขับรถลื่นไปหน่อย หวัดดีจ้านี่ อะไรของวันนี้อ่ะ ถ้าหิมะตกเราไปเล่นอันนี้กันไหม อันนี้เนี่ยไอ้รถอันเนี้ย เนี่ย <laughs> อันเนี้ยไอ้รถคันเนี้ย เนี่ย แงบ เงียบอีกแล้วเหี้ย <laughs> แต่ตลอด หรือว่าเดินวนเพื่อ ตอนแรกก็หาอยู่นะ แต่ ก็คง เฮ้ย มีลูกอมด้วย ยำยำ <laughs> มีลูกอมด้วยว่ะ เฮ้ย โคตรเจ๋ง แต่มันเพิ่มแค่อันเดียวนี่นะ เหี้ยอะงงเลย งงเลย กู งงเลยกู โอ้โห เน็ตหลุดบ่อยนะ มันจะมีเสื้อไหน ตอนแรกก็นึกว่ามันเขาไม่ได้เพิ่มมา ไอเสื้อคริสต์มาส ใช่เหรอ สีฟ้านั่นนะ แต่ว่ามันคริสต์มาสเราก็ต้องใส่เสื้อสีแดง แต่อันนี้มันก็คริสต์มาสนี่ อันนี้ก็มาคริสต์มาสนะ แล้วหัวเราก็เป็นสีฟ้าด้วย กลายเป็นครอบครัวสีฟ้าเลยทีเดียวจ้า <laughs> กลายเป็นครอบครัวสีฟ้า แต่อันนั้นมันดูเท่กว่านะ มันเป็นลายหมีอ่ะ ช่างมัน เลือกไม่ถูกเลยเฮีย กูเอาไหนดี ให้กูสีฟ้านี้แล้วกันนะ ใส่โปรด กูสีฟ้าไงกูต้องสีฟ้า แล้วกูจะยืนตาก ไม่สิ กูจะยืนตาก กูจะยืนทำไมตรงนี้วะ แล้วมันไม่มีกางเกงให้กูเลยเลย คริสต์มาสก็ไม่ดูเห็น ไม่เห็นเป็นคริสต์มาสเลย หิมะก็ไม่ตกด้วย ช่างมัน เดี๋ยว เปิดให้แน่ แง่ เปิดให้หน่อย ก็ อันนี้ ทำไมมันมีมันตรงนี้น่ะ โอเค เข้าได้แล้ว เมื่อกี้ปิดเพื่อ ยังไม่ได้เข้าเลยเฮีย เฮีย โอ้โห ตกใจหมด เออฮะ <sighs> สีเขียวอีก รู้สึกว่าหมวกสีเขียวมันไม่ค่อยเข้านะ มันสีเขียวมันดูไงไม่รู้อะ ถอดออกก่อนแล้วกัน มันหมวกดีไหม <laughs> หรือว่าหมวกกวางเรนเดียร์ <laughs> กวางเรนเดียร์ก็น่ารักอะ น่ารักอะ อะไรอะ <laughs> เป็นกวางเรนเดียร์ เป็นกวางเรนเดียร์ เป็นกวางเลยจ้า เป็นกวางเรนเดียร์ เงา กวางเรนเดียร์ ใส่รถ <laughs> ตลก ตลกดีอะ <sighs> เฮ้ย อะไรเนี่ย หัวกูทะลุ หัวกูทะลุไปเลย อ๋อ ลืมไปว่ามีหมวกอันนี้อยู่ กวางเรนเดียร์ กวางเรนเดียร์ ทุเรศมาก ใส่ไปก่อน ให้มันสนุกให้หน่อยงั้น อึ๊บ ออกก่อน ปิ๊ปี อะไรก็ไม่รู้ เออ ติด และหมวกกวางก็อยากใส่อะ อยากใส่แต่มันไม่ได้ ดูดิ มีจมูกด้วย ใครเปิดน้ำอีกละเนี่ย ใครก็ดูตลกดีนะ ถอดเราดีกว่าขี้ มันทุเรศ ทุเรศยังไงก็ไม่รู้อะ เงียบ ขอ ห้องไหนนะ ห้องไหนนะ เออ ไหนอะ อ่ะ ห้องนี้แหละ อือฮะ โอเค นอนดีกว่า